บอกกล่าวเล่าธรรม เสียงอ่านธรรมโดย พิญฟ้า พุทธกาล ข้าพเจ้าจะขอกล่าวธรรม ของพระพุทธเจ้า ที่ทรงให้พระราหุล ทำใจเหมือนดินน้ำไฟลม พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ตรัสสอนพระราหุลถึงการพิจารณาธาตุห้า คือดิน น้ำ ไฟ ลม และอากาศ โดยแยกออกเป็นส่วนๆ ตอนท้ายได้ตรัสให้พระราหุล ได้ทำใจเหมือนดิน น้ำ ไฟ ลม และอากาศ พอสรุปเป็นใจความได้ดังนี้ หนึ่ง ราหุล เธอจงทำจิตให้เหมือนแผ่นดินเถิด เพราะเมื่อเธอทำจิตให้เหมือนแผ่นดินเป็นประจำอยู่เสมอแล้ว เมื่อกระทบอารมณ์ ที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ดี อารมณ์เหล่านั้น จะไม่สามารถทำให้จิตใจหวั่นไหวได้ ราหุล เปรียบเสมือนคนทั้งหลาย ทิ้งสิ่งของที่สะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ถ่ายอุจจาระรดบ้าง ถ่ายปัสสาวะรดบ้าง บ้วนน้ำลายรดบ้าง เทสิ่งของสกปรกอื่นลงบ้าง ลงที่แผ่นดิน แต่แผ่นดินจะอึดอัดระอา หรือรังเกียจด้วยสิ่งของนั้นๆก็หาไม่ ฉันใด ราหุล เธอจงทำจิตให้เสมอแผ่นดินเช่นนั้นแล เพราะเมื่อเธอทำจิตให้เหมือนแผ่นดินอยู่ เมื่อมีการกระทบกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น ความรักหรือความชัง ก็จะไม่สามารถครอบงำจิตเธอได้ฉะนั้น สอง ราหุล เธอจงทำจิตใจให้เหมือนน้ำเถิด เมื่อเธอทำจิตใจให้เหมือนน้ำแล้ว จะไม่เกิดความชอบหรือความชังครอบงำจิตใจได้ ราหุล เปรียบเหมือนคนทั้งหลาย ล้างของหรือทิ้งของที่สะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้างลงในน้ำ น้ำจะอึดอัดระอา หรือรังเกียจด้วยของของของนั้น ก็หาไม่ฉันใด ราหุล เธอจงทำจิตใจให้เสมอด้วยน้ำฉันนั้นแล เมื่อกระทบอารมณ์แล้ว ความชอบและความชัง จะไม่สามารถครอบงำจิตใจเธอได้ฉันนั้น สาม ราหุล เธอจงทำจิตใจให้เหมือนไฟเถิด เพราะไฟนั้น เมื่อมีผู้ทิ้งของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ทิ้งอุจจาระ ปัสสาวะบ้าง ไฟจะรู้สึกอึดอัดระอา หรือรังเกียจด้วยสิ่งนั้นก็หาไม่ ฉันใด ราหุล เมื่อเธอทำจิตใจให้เหมือนด้วยไฟอยู่ การกระทบกับสิ่งที่ชอบและชัง ก็ย่อมจะไม่ปรุงแต่งให้จิตแปรปรวนได้ฉันนั้น สี่ ราหุล เธอจงทำจิตใจให้เหมือนลมเถิด เพราะลมนั้น ย่อมพัดไปถูกต้องของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง พัดถูกอุจจาระปัสสาวะบ้าง ลมจะรู้สึกอึดอัดละอา รังเกียจต่อสิ่งเหล่านั้นก็หาไม่ฉันใด ราหุล เธอจงทำจิตใจให้เหมือนด้วยลมอยู่ การกระทบกับสิ่งที่ชอบและชัง ก็ย่อมจะไม่ปรุงแต่งให้จิตของเธอแปรปรวนได้ฉันนั้น ห้า ราหุล เธอจงทำจิตใจให้เหมือนอากาศเถิด เพราะอากาศนั้นไม่ตั้งอยู่ในที่ไหนฉันใด ราหุล เมื่อเธอทำให้จิตใจเหมือนด้วยอากาศอยู่ตลอดเวลาแล้ว เมื่อกระทบกับอารมณ์ ย่อมจะไม่เกิดความชอบและความชังขึ้นได้ฉันนั้น ลองนำเอาคำสอนในพระสูตรนี้ไปใช้ให้เป็นประจำ เพื่อลดความโทมนัส น้อยใจ หรือขัดเคืองใจ เมื่อเห็นว่าผู้อื่นนั้นล่วงเกินเข้ามาแล้ว ก็ทำให้เกิดความไม่สบายใจ หงุดหงิดหรือรำคาญใจ แม้ทำไม่ได้เด็ดขาดตามพระสูตรนี้ เราก็ควรจะได้หัดทำอยู่เสมอๆ ให้มีสติสัมปชัญญะระวังจิต ไม่ปล่อยไปตามอารมณ์ที่มากระทบ จิตของเราก็จะสงบ นั่นก็คือจุดหมายปลายทางของความสุข ที่ทุกคนปรารถนา แม้ได้รับเพียงครั้งคราว ก็นับว่าประเสริฐสุดแล้ว ดังนี้แล